เงินรางวัลอัดฉีดวอลเลย์บอล VNL Nation League ใครได้เท่าไหร่ มาชมกันเลยจ้า มาแล้วจ้า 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 สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงรางวัลนะครับ การแข่งขันนะครับ ใครได้เท่าไหร่นะครับ เงินรางวัลแชมป์ VNL 2024 บทสรุปการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกรอบชิงชนะเลิศนะครับ ผลปรากฏว่าอิตาลีชนะญี่ปุ่น 3-1 เซตนะครับ โดยเกมนี้ผู้ที่ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมประจำดังนี้แบ่งออกเป็นดังนี้นะครับ รางวัลส่วนบุคคลนะครับ MVP ได้แก่เบลล่าอีกัวนูนะครับ นักตีตรงข้ามที่สุดได้แก่เบลล่าอีกัวนู เซสเตอร์ที่ดีที่สุดได้แก่อเลเซียนะครับลิเบโรที่ดีที่สุดได้แก่มานามินะครับ ผู้ตีนอกที่ดีที่สุดได้แก่โคกะนะครับ ตัวบล็อกกลางที่ดีที่สุดได้แก่นิเมนกานะครับ เงินรางวัลการแข่งขันนะครับ VNL 2024 รอบ final แบ่งออกเป็นดังนี้นะครับ ลำดับที่1นะครับอิตาลีนะครับจะได้รับ 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ 36 ล้าน5แสนบาทนะครับ อันดับที่ 2 ญี่ปุ่น 5 แสนดอลลาร์นะครับหรือ 18 ล้าน2แสนบาทนะครับ อันดับที่3นะครับโปแลนด์3แสนดอลลาร์สหรัฐหรือ 10 ล้าน9แสนบาทนะครับ อันดับที่ 4 บราซิลนะครับ 1.8 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ6ล้าน5แสนบาทนะครับ อันดับ 5 จีน 1.3 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ4ล้าน7แสนบาทนะครับ อันดับที่ 6 ตุรกี 8.5 หมื่นดอลลาร์สหรัฐหรือ 315,000 บาท อันดับที่ 7 สหรัฐอเมริกาครับ 6.5 หมื่นล้านนะครับ อันดับ 8 ไทย 40,000 ดอลลาร์นะครับ หรือ1ล้าน4แสนบาทนะครับ รางวัลบุคคล MVP นะครับรับ 30,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือ1ล้าน1แสนบาท และตำแหน่งอื่นๆอีก 10 ดอลลาร์นะครับหรือ 360,000 บาทนะครับ หลังจบศึก VNL นะครับ 2024 จบอันดับที่ 8 รับ 40,000 ดอลลาร์นะประมาณ1ล้าน4แสนบาทนะครับ รวมรายได้นะครับโอ้โห ชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์นะเป็นกำลังใจให้นักตบสาวไทยด้วยนะครับ รักทุกท่านคิดถึงทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยตลอดไปสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ